องค์แรกเลยแล้วกันนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมนี่แหละครับบางขุนพรหมของแท้ นะครับด้านหน้าและด้านหลังครับ มีตาสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นพระเก่านะครับพระโชนะครับ สวยมากบอกได้เลยว่า เนื้อหาจะต้องแน่นนะครับ นี่มีคราบกุด้วยนะครับ แน่นละเอียดมากนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆ ตอนนี้เหลือไม่กี่องค์นะครับ ก็ที่เลี่ยมพลาสติกไว้นี่คือเลี่ยมไว้ นะครับ ตั้งใจนำมาโชว์เลยวันนี้นะครับนำมาแบ่งให้4องค์นะครับ4องค์สุดท้ายนะครับ4องค์ องค์ที่2เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสนิดนึง องค์ที่2ครับองค์นี้องค์ที่2เมื่อกี้องค์ที่1องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับด้านหน้าด้านหลัง จะมีการสะท้อนไฟนะเพราะว่าอยู่ในกรอบพลาสติก นี่ฮะเนื้อหาบางขุนพรหมนะฮะต้องแบบนี้นะครับ อยู่ด้านบนนี่จะมีความแน่นละเอียดนะครับ ด้านหลังเป็นตาประทับสีม่วง อันนี้เป็นพระเก่า สวยงามนะครับบางขุนพรหมแท้ๆ องค์ที่3ด้านหน้าด้านหลัง บอกได้เลยว่าสวยนะครับสวยจริงๆ ภาพความเก่า ภาพพระกุนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้สวย องค์นี้คาบกุเก่าจริงๆ A04 ครับด้านหน้าด้านหลัง แขวนแบบพลาสติกเนี่ยครับ เบาดีนะครับ อันนี้มีร่องรอยการปิ นะครับ มาดูกันอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ก็ สัก7องค์นะครับ ขอเปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับเป็นรหัส P นะครับ เป็น P137 นะครับ P137 P137 รุ่นนี้นะครับก็เป็นพิมพ์สุโขทัย นิยมนะครับ นี้นะครับมอบให้ท่านสมาชิกนะครับได้บูชา พิเศษจัดโปรให้นะครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่าหายากอยู่ ด้านหน้าด้านหลังองค์นี้สวยนะครับเป็นรุ่นเดียวกับที่นำมา ประกวดได้ที่1นะครับองค์120ล้านนะครับ แต่องค์นั้นจะสวยนะครับองค์นี้อาจจะมีร่องรอยการหดยุบ มากกว่านะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่าหายากนะครับพิมพ์ที่ทางศูนย์ตั้งไว้120ล้านนะครับพิมพ์สุโขทัยลุงพุทธนะครับพิมพ์สุโขทัยนิยมอันนี้เป็นบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ เนื้อผงเกสรแต่องค์นี้เนี่ยเขาจะ มีร่องรอยการหดยุบมากกว่านะครับ โอ้โหนะครับผมหาเจอไม่กี่องค์นะครับตอนนี้เห็นแค่เพียงแค่ 2-3 องค์เท่านั้นเองนะครับ ที่เป็นบล็อกนี้นะฮะ ตรงนี้ก็สวย มูลค่านี้นะครับ รุ่นเดียวบล็อกเดียวกับองค์ละ120ล้านก็ถือว่าไม่ธรรมดา เป็นองค์ที่2นะครับ P135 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 นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะ องค์นี้สวยนะครับพิมพ์นิยม ไม่ต้องพูดเยอะนะครับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์สุโขทัย ขาวงาช้างผิวผงเกสรนะครับ สวยงาม โอ้โหเนื้อหาแตกลายสังคโลกสวยงามจริงๆนะครับองค์นี้ 20,000นี่แบบ เหมือนได้ฟรีครับ โอ้ด้านหลังครับสุดๆ โอ้คลาสสิกมากเลยนะฮะองค์นี้เหล็กไหลเงินยวงเต็มเลยนะครับ ไปดูอีกสักหนึ่งองค์นะอีกสักหนึ่งองค์ รหัส282อันนี้อยู่ในกลุ่มของพิมพ์พระประธานสุโขทัยสองหูนะครับ282ด้านหน้าด้านหลังครับ องค์นี้ก็สวยนะฮะ มวลสารนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ สวยงาม เก่าจริง เนื้อละเอียดเนียนสวยงามมากนะครับผิวผงเกสรพระแบบนี้หาชมยากนะครับ พระกันสองข้างชัดเจนนะครับเนื้อ บริเวณใบหน้าเห็นไหมฮะแตกลายสังคโลกเลยนะครับ โอ้โหมวลสารใหญ่จริงนะครับ โอ้โหด้านหลังนะฮะร่องรอยการหดยุบชัดเจนมากนะครับการงอกพื้นผิวเห็นไหมครับ มีความหนาแน่นมากๆเลยนะครับในส่วนของผิวนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ไปดู อีกสัก4องค์นะอีกสัก4องค์ ขอเปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น A นะครับ องค์นี้เป็น A01 แล้วกันนะครับ A01 A01 พิมพ์พระประธานสุโขทัยสองหูนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง A01 นะครับ การกดพิมพ์นะครับ แล้วผิวขาวผงเกสร โอ้โหนะครับสวยงามนะครับเนื้อหาความเก่ามากๆนะครับ โอ้สุดๆเลยนะครับ สวยไหมครับสวยงามมากเลยนะครับ ไปดูองค์ที่2นะครับ A02 องค์นี้ A02 ครับ A02 ด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหแห้งมากเลยนะฮะ เนื่องจากเขาเป็นพิมพ์พระประธานนะครับร่องรอย ฐานของพระประธานเนี่ยท่านจะเล็ก นะครับแล้วก็นูนนะครับมีโอกาสที่จะ หลุด หายนะครับหลุดบินนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ 98% นะครับ คือสมบูรณ์100แหละครับแต่เพียงแค่ว่าเนี่ยฮะในส่วนของฐานนี่อาจจะมีการหลุดหด ยุบหายไป ด้านหลังเห็นร่องรอยการหดยุบชัดเจนนะครับพื้นผิวมีความหนาแน่นมากๆนะครับ เนี่ยเราบ่งบอกให้เห็นถึงกาลเวลา ไปดูองค์ที่3นะครับองค์ที่3เนี่ยเก็บเข้ากล่องนิดนึงนะฮะเดี๋ยวหล่น แป๊บหนึ่งนะครับ องค์ที่3 A03 นะครับก็ ปิดท้ายที่องค์ที่4แล้วกันนะครับ องค์นี้รหัส A03 ด้านหน้าด้านหลังครับองค์นี้ก็สวยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานสองหูนะครับโอ้โหเกศทะลุซุ้มนะครับ ผิวขาวงาช้างนะครับ เกสรนะครับ วันนี้นำจัดพระมูลค่าหลักหลายๆล้านนะครับ มา มอบให้ท่านสมาชิกนะครับ พระสมเด็จนะครับเรื่องราคานะครับ อยู่ที่ผู้ครอบครอง ว่าจะให้บูชาที่เท่าไหร่ ก็ เรียกได้ว่า ไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าทุกๆท่านคงได้ นะครับชื่นชมในส่วนของพระบารมีขององค์พระสมเด็จนะครับ A04 นะครับ พิมพ์พระประธานสองหู A04 ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ จะมีตรงซุ้มหายไปหน่อยนะครับ โอ้นะครับในส่วนองค์ที่มีตำหนิบางต่างนะครับก็เรื่องมูลค่านะครับ ก็มาต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีมอบให้อยู่แล้ว อ่ะโอเคเรามาดูอีกสัก2องค์แล้วกันนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับในส่วนของวันนี้ยังไม่ได้นำมาจัดเลยนะครับพิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ พอดีวันนี้ อยู่2องค์นะครับ ก็เป็น A01 แล้วกัน สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับ A01 บอกได้เลยว่าองค์นี้สวยจริงนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง โอ้ด้านหลังนี่นะครับเห็นร่องรอยความเก่าเลยนะครับ พิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ สวยไหมฮะ โอ้สุดๆ มวลสารชัดเจน เก่าจริงนะครับ พิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมที่ เรียกได้ว่าหายากนะครับหาชมยากครับในส่วนของพิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ที่หายากแล้วกัน โอ้สวยงามนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับพิมพ์นี้แล้วก็ขอปิดคลิปเลยนะครับ องค์นี้สวยนะครับ A02 นะครับ A02 ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผิวขาวผิวพรรณวรรณะสวยจริงๆนะครับ โอ้โหนะครับสวยงาม มวลสารเม็ดเบ้อเริ่มเลยนะที่หน้าอก ของพุทธคุณนะครับ อันนี้ขาวสวยจริงนะครับสวยจริงๆ โอ้นะครับผงพุทธคุณนะครับ สวยงาม โอ้นะครับ โอเคเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกทุกๆท่านที่ได้รับชมจนจบนะครับแล้วก็นะครับขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่ได้บูชาพระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินไปนะครับก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะ มีประโยชน์นะครับแล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นถึงพิมพ์พระ เนื้อหานะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับในส่วนของพระสมเด็จนะครับซึ่งมีมากมายหลายเนื้อหลายพิมพ์มาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดยังไม่เคยเห็นพระแท้นะครับเรา จำหน้าพระพิมพ์พระไม่กี่องค์ไม่กี่รุ่นนะครับแล้วเราบอกว่าแบบนี้ที่เราเคยเห็นไม่เหมือนกับของที่เราเคยเห็นแล้วไม่ใช่พระแท้ไม่ใช่มันไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นของจริงก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีโอกาสผ่านมาชลบุรีมาแวะที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ